เราแบบใช่พี่หนูรู้มันเด็ดมากหนูยังอยากซื้อกับกรุงเทพหรอพี่ตอบขอซื้อได้ปะเอากับกรุงเทพค่ะชอบมากไม,ไม่จบไม่จบไม่จบอยู่สวัสดีค่ะพิ้งกีแลกกลับมาแล้วค่ะและตอนนี้ยังอยู่กันที่เชียงใหม่วันนี้ค่ะเราอยากจะไปอัปเดตร้านโลโก้กันนิดหน่อยแต่ร้านแรกวันนี้ต้องมาเช้าหน่อยนะคือร้านข้าวเกลียบปากหม้อสาคูไส้หมูลุงขจรวัดเกตค่ะเขาเป็นคำที่พ้องจองกันน่ะฉันจะต้องเปิดอ่านหน่อย แนั่นแหละเขาบอกปักหม้อหมดเลยมากคือต้องมาก่อนบ่ายโมงไปขายไปต่อเปเก็บปักหม้อกันได้มาแล้วค่ะกล่องละ20บาทสั่งไปปักหม้อหนึ่งสาโคหนึ่งค่ะแล้วเราไปนั่งกินกันในรถร้านนี้มีที่จอดทุกคนมาตกักตอกได้แล้วก็ลับแล้วขึ้นไปค่ะ,ะเขาเกยบปักหม้อนะคะของร้านนี้เขาเป็จุดเด่นคือจะกินกนกือกะทิตะขายดีมากจริงๆที่ละค่ะ เราไม่เคาะคือตัวเขาเรียกปบบหม้อเรารู้สึกมันก็มันก็ไม่เออก็คือปบบหม้อก็มันก็มีความแป้งนุ่มๆนวลๆแหละไส้มันก็จะเป็นหวานเค็มๆเพื่อแบบหม้อหมูเนาะธรรมดามันอาจจะแตกต่างเพราะมีความลักกะทิกะทิก็จะมันๆตัดเข้าไปกะทิก็จะมีความเค็มอ่อนๆอยู่อะไรเงี้ยเอาจริงส่วนตัวก็ไม่ไรู้สึกว่าแบบโอโ้โหขับมาเชียงใหม่เพื่อสิ่งเงี้ยไม่รู้สึกอย่างนั้นแต่รู้สึกว่า,วาถ้ามาแล้วผ่านก็แวะซื้อได้ให้มันก็อร่อยจริงๆแป้งมันก็นวลดีจริงๆก็นุมม่มอ่ะเอา,อางี้ดีกว่า อี้ก็มันมันแล้วมันก็อาจจะหากินยากถ้าเกิดแบบเจ้าไหนที่มีกะทิราดให้อย่างเงี้ยก็ซื้อได้ค่ะแล้วข้างๆร้านนา้นก็จะมีร้านเค้กบ้านเปี่ยมสุกที่ดังๆอ่ะเนาะแกร็บกินรถกันได้ขอ่าวมาแม่ถูกน้อยยี่สิบบาทอืมอืมแต่กะทิเขาอ่ะคืความหอมมันจริงๆเป็นหัวจริงๆอ่ะต่อไปสักคู่ค่ะนี่แล้วค่อยจบไปสักคู่หน่อยที่แป้งมันเค็มอ่ะเนื้องแป้งข้างนอกมันจะเค็มอ่ะเขาตัวข้างในก็หวานๆแหละหวานๆคุ้มๆคือสองตัวคงไส้เดียวกันหรือเปล่า แต่ว่ากลิ่นหนึ่งอะที่ชัดขึ้นมาแต่ว่าไม่แน่ใจว่ากลิ่นอะไแต่หอมหอมดีเหมือนเป็นกลิ่นไบโป๊แหละปะไม่แน่ใจอะลองมากินดูเราเคี้ยวไปเคี้ยวมากลิ่นกระเทียมเจียวก็หอมขึ้นอร่อยเลยค่ะดีพี่ต่อยังบอกพี่ต่อชอบตัวนี้มากกว่าให้พี่ต่อพูดคือส่วนตัวแล้วชอบกินปากมอมากกว่าความพิเศษของมันคือการโรยกะทิลงไปใช่ปะเราก็รู้สึกว่าแบบมันกะทิมันก็หวานตัวไส้มันก็หวานมันก็เลยรู้สึกว่ามันรสชาติมันหวานไปนิดหนึ่งอะแต่พอกินกับ สาคูอ่ะด้วยความที่เราคิดว่าไส้มันคงไส้เดียวกันแหละรสมันไม่ค่อยต่างกันแต่ว่าพอเนี้ยไส้มันหวานแล้วตัวแป้งสาคูมันตัดเค็มนิดนึงมันก็รู้สึกว่าเนี้ยกลมกล่อมกว่าแต่ถ้าถามว่ากินได้เรื่อยปากหมอกินได้เรื่อยกว่านะเหมือนแบบกินไปแป๊บแป๊บก็หมดแล้วสาคูมันแบบมีเนื้อนุบหนับที่ต้องเคี้ยวนิดนึงอ่ะก็อร่อยพอกันในความรู้สึกไปค่ะไส้กรอบแม่อุดมค่ะตอนโทรมาเบอร์ติดต่อไม่ได้แล้วก็ไม่เห็นใครรีวิวมา2ปีละแต่เขาขึ้นชื่อว่าแบบเขาก็โด่งดัง ไปกินกันเลยคือฉันนะไปกินไส้กรอกคุณย่ามาแล้วฉันก็ยังยังไม่ค่อยถูกจริตเดี๋ยวไปดูร้านนี้กันว่าเป็นยังไงร้รานนี้เขาเขียนข้างหน้าบอกเหมาะสำหรับกินเล่นยามบ่ายสำหรับคนที่ไม่ชอบกินของหวานฉันก็คิดอย่างว่าอ๋อคนไม่ชอบกินขนมมั้งมุบิ๊มเขาชอบกินขนมแต่ว่าก็ชอบกินไส้กรอกด้วยนี่นี่คือไส้หมูล้วน อืมอร่อยจริงอร่อ,อยเลยหนึ่งคือหอมตะไคร้มากหอมกลิ่นตะไคร้มะกรูดมากแบบมากมากมากแล้วก็ทีาจะเป็นหมูที่เป็นชัง้ชงๆอ่ะผสมกับข้าวแล้วก็หนังอร่อยมากพี่ต่อแล้วเปรี้ยวกำลังดีอะ่ะเจอเขาบอกทั้งสองตัวเปรี้ยวสองคู่หมูก็เปรี้ยววนเส้นก็เปรี้ยวมีความเปรียปร้ยวผสมเค็มอยู่ดีมากอะไรคือชอบที่มันหอมตะไคร้กับมะกรูดนี่แหละไม่ค่อยเจอไส้กรอกที่ว่าไปที่มันขายแล้วมันหอมตะไคร้ขนาดนี้เหนือปะอร่อยมากเลยอ่ะ สัตว์จริงตรงนี้เป็นไส้กรอกอีสานที่อร่อยมากที่หานกินแบบรสนี้ไม่ได้มานานแล้วรู้สึกอร่อยจริงจรงเมืเอ่อกี้เจอชิ้นที่เป็นแบบหมูแบบติดมันนิดนึงมันเด้งมากอะก็แบบอร่อยมากชอบเลยค่ะมีหน้าคนแบบคนมาไม่หยุดเนี่ยชิ้นนี้ติดมันใช่ปะ่ะแล้วเป็นข้าวแล้วก็เป็นแบบพวกตะไคร้ใบมะกรูดอะคือเรารู้สึกว่าเป็นร้านที่สัดส่วนหมูกับข้าวพอดีกันมากดีมากต่อไปลุป้นเต็ม มูนเส้นก็นดีมากุูนเส้นคือเรารู้สึกแค่ว่าหมูมันน้อยลงหน่อยแล้วุูนเส้นกำลังพอประมาณอะ่ะเป็นมูนเส้นผสมหมูที่สําคัญคือชอบความที่กระเทียมเขาเป็นต่อนมีชิ้นอะ่ะใหญ่ๆอยู่ข้งางในพอกัดแล้วมันแบบมีกลิ่นของกระเทียมไม่ชัดเจนแล้วก็รสชาติที่ดีแบบรสชาติเป็นเค็มเปรี้ยวแหละดีมากพี่ถึงท่านไปถามว่าพี่คะเออสั่งกับกรุงเทพได้ไหมคะเขาบอกว่าสั่งได้แต่ว่าต้องล่วงหน้าคือเขาจะเป็นแพ็คแบบเขาบอก,บอกเขาจะย่างประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แพ็คใส่ถุงถุงละสิบไม้แล้วก็จะได้แบกกลับกรุงเทพได้เเเลยเลย,ยอออะรร่านหืิิดสชตจมม ได้มากแต่ว่านั่นแหละเขาบอกว่าต้องตังลงหน้าออก็อดกินแบบปังแก้วแต่ว่าฉันขอไปยาตรงนี้ว่าไสาก้สกรอกไส้กรอกแม่อุดมริมปิงเบอร์ที่2อร่อยจริงไม่ติงนางรสชาติแบบที่ชอบถ้าใครชอบรสชาติเดียวกันคือเป็นแบบเปรี้ยวเค็มโอ้ะเลมัสเดอมาสเลยค่ะ er ดีมากตอนนี้เดินข้างถนนมาจากร้านแม่อุดมเรามีร้านเราแอบเห็นร้านาาน,าาน,าน,น้ำปั่นตัอตรงข้า เดินข้ามาจากร้านไส้กรอบแม่อุดมค่ะแอบเป็นนั้นน้ำปั่นร้านรงข้ามคือมีเสียงปั่นไม่หยุดปั่นแบบตั้งแต่เราลงรถจนแบบซื้อไส้กรอบรอไส้กรอบจนเสร็จก็ยังปั่นไม่หยุดก็เห็นคนรอคิวเยอะมากก็คิดว่ามันต้องเด็ดก็เลยมาต่อคิวด้วยกันคะ่ะเดี๋ยวรอยินแล้วถึงที่เราสั่งก็คือสิ่งที่เราทุกคนน่าจะจะออกซินโตเบอร์หรือว่าอาะโวคาโดปั่นแต่ว่าที่นี่มีปั่นใส่น้ำมะพร้าวก็เลยสั่งเลยก็สั่งวานน้อยด้วยเดี๋ยวรอชิมเพราะฉันชอบมาก ปั่นดีเนื้อละเอียดอะโวคาโดมันอันนี้สั่งเป็นตวัวอะโวคาโดมะพร้าวแต่หอมอะโวคาโดอยู่นะใช้ได้เลยแม่ก็สั่งหวานน้อยก็ได้หวานน้อยจริงๆรสชาติน้ำอะโวคาโดมันจะมีความเป็นแบบ,บแมันๆแต่พอเจอมะพร้าวก็จะมีกลิ่นแบบอาจจะงงนิดนึงวะ่ะมันมีกลิ่นกะทินิดนึงอะอะโวคาโดล้วนอาจจะชื่นชอบมากกว่าแต่แล้วแต่คนชอบคะ่ะอะโวคาโดก็หอมระเบีขมหน่อยๆน่อยแต่ว่าไม่ถือเพราะน้อยมากอร่อยค่ะราขายดีจริงๆปั่นไม่ยุดบอกแล้วที่สำคัญคือสั่งหวานน้อยได้หวานน้อยจริงๆอ่ะชอบ ปักคงอร่อยดีใครกินให้กอบแม่อุดมเสร็จปั๊บอยากได้น้ำปั่นตรงข้ามได้เลยจ้ะชื่อร้านสมมตี้แฟคทอรี่แม่เขาดีจริงมีหน่าคนสั่งโคตรเยอะเห็นตอนหน้านี้มีเ้องเช็ดด้วยแต่ว่าตอนที้ทุกคนได้ดูก็รู้จะเหลือหรือเปล่านะไงก็มาลองตามกันได้ค่ะตอนนี้ค่ะไปร้านต่อไปค่ะเรามีร้านหนึ่งเล็งไว้ละแล้วเมื่อวานแอบถามคนเ,เพราะว่าอร่อยจริงแม่เด็ดจริงแมเพราะนี่ดูรูปจากกูเกิลแล้วก็เห็นว่าแบบ รูปดีมากรูปคือแบบเดอะมัสเดอะมัสจริงอร่อยจริงพีกจริงไปค่ะไปดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง Let's go <S ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านเด่งหมูกรอบอบองคค่ะซึ่งมีทั้งไก่ทั้งหมูแหละซึ่งเขาบอกว่าร้านดั้งเดิมตั้งอยู่ตรงนี้แต่มันขายดีมากก็เลยไปตั้งร้านใหญ่อยู่ตรงอีกต้นใกล้ๆค่ะซึ่งร้านนี้นะคะเขาจะขายเป็นขีดแหละขีดละ60บาท อบอ่องเพื่ออะไรอะคะทำเพื่อให้หนังมันกรอบแล้วก็นุ่มอร่อยครับพี่เขาบอกที่เนื้อมันนุ่มอย่างเงี้ยแล้วมันไม่แห้งเพราะว่ามันเป็นการอบในโอ่องแลวอบในโอ่องจุดเด่นคือว่าหนังจะกรอบแล้วเนื้อก็ต้องนุ่มอยู่ค่ะแค่กินหนังก็แล้วแม่เห็นแบบไขมันที่มันหยดหยดหยดจริงจริงลงไปตรงเตาถ่านด้างล่างหเห็นหเห็นว่าเป็นถาน่านเลยเนะว่าน่าหอมมากก็แน่นพี่เขาบอกว่าส่วนกรอบรอแป๊บหนึ่งกำลังมาเขาจานแต่ร้านใหญ่มาให้เพราะเวลานีมันยังสุกไม่ทันแต่เขาบอกตั้งเดินที่ร้านนี้แหละแต่มันขายดีมากคือคนนนนก่่อห้้าาฉััตดสสุทยไป อันนี้เขาเลยให้ตัดให้ชิมที่เหลือก่อนก็รของมันเค็มันอ่อนเมื่อกี้ตกใจคืออะไรเพราะว่าเสียงหมูหนังมันแตะเปียกเปียกเปียกดูดิอืมจิ้มอร่อยมากมันจิ้มเหมือนจิ้มปลาหมึกแบบซีฟู้ดอ่ะทำจิ้มเป็นเปรี้ยวเผ็ดแต่เาเรียกว่าแจ่วนะใส้ใส่อะรสทำจิ้มแซ่บมากเผ็ดใช่ไหมข้าวโดนี่มากเลยอ่ะมันมีความแบบความเปรี้ยวของมันอ่ะมันตัดความมันของหมูได้ดีมากเลยแล้วหมูมันจะเค็มมันอ่อนอยู่แล้วไงห่อย ไม่ต้องอ่ะน้ำจิ้มคือแซ่บแนะนำค่ะเดี๋ยวรอแบบหนังเมื่อไรจะมาไหนร้อนๆหนังกรอบมากเนื้อนุ่มมากนุมกน่มแบบ呵呵นุ่มรสชาติจะมีกลิ่นหอมพริกไทยแล้วก็เค็มอันหน่อยแค่นั้นแหละเมื่อกี้แอบเมามีคนขับรถมาจอดแล้วก็บอกขอซืออ้อน้ำจิ้มเนี่ยเดี๋ยวห้าถุงแล้วแบบ ใช่พี่หนูรู้มันเด็ดมากหนูยังอยากซื้อกับกรุงเทพรอกพี่ตอบขอซื้อได้ปะเอากับกรุงเทพค่ะชอบมากเพราะมันไม่หวานเลยจริงๆมันแซ่บมากพี่ต่อต้องเป็นทั้งตะกรงและคนถืออย่างที่ไม่ชั้นอืมหอมมากดีดีดีด,ด,ด,ดีจากคหไม่ลองกินค่ะหมูกรอบอบอกนะคะก็คือมาสาขานีนก็ได้หรือว่าสาขาที่้างก็ได้ถ้าเกิดเซิร์ฟด้วยหมูกรอบอบอก,อก,อกจะขึ้นเลยสองสาขาก็เลือกเอาสาขาใหญ่มีที่นั่งแล้วก็ร้านยิ่งใหญ่สาขานี้ก็คือ มาแบบเทคเอาไว้ค่ะถายถูกแล้วไปซึ่งสาขาเได้เปิดเฉพาะตอนเย็นแตถ้าเกิดเป็นสาขาใหญ่เปิดทั้งวันก็แล้วแต่สะดวกค่ะแต่ยอมรับว่าอร่อยจริงน้ำจิ้มดีจริงสะใจเหมาะาสำหรับใส่ที่ไม่ชอบหวานมากคือแบบแบบรสชาติที่ใช่อย่างเงี้ยแต่กินทาไม่กินหวานไม่ใช่น้องบ้มแต่หาต้องไปกินหวานต่อพี่ต่อมีร้านน้นร้านหนึ่งเป็นานโลโคเหมือนกันโป ตอนนี้นะคะเราได้เข้ามานั่งในโดรแล้วค่ะอยากให้ดูของมากเลยอะปกติไม่ซื้อร้านไหนเยอะขนาดนี้นะแต่ในเข้าไปในร้านแล้วก็มีความแบบสมการาติ้งล่อลวงอะคือเขาแปะรูปหน้าข,นข้างๆร้านเยอะมากก็แบบเนี่ยของที่ใช้ทําเค้กอะส่วนใหญ่ได้จากสวนเขาเองเขาปลูกเองทั้งหมดอะแม่คือมันจะหาความแบบโฮมเมดขนาดนี้ได้ที่ไหนเราก็แบบตายละซื้อไม่หยุดเลยแม่อย่างเค้กมะตูมเขาใช้มะตูมจากสวนเขาใช่ฉะนั้นเขาใส่มะตูมเยอะมากไม่พอมีน้ำผึ้งลำไยกล้วยหอมเขาบอกทุกอย่างสมผสมอะ สากสวนเขาเองหมดเลยเขาก็เลยใส่ของได้แบบไม่จํากัดฉันก็แบบไม่กอดต้องซื้อแต่ว่าสไตล์ก็จะเป็นสไตล์ร้านแบบร้านเค้กโบราณโบราณอ่ะรู้ร้านนี้จากพี่ต่อพี่ต่อบอกสมัยก่อนเวลาขากลับกรุงเทพอ่ะเพื่อนเพื่อนพี่ต่อกับพี่ต่อต้องแวะซื้อตลอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบขอชิมบ้างขอชิมบ้างประเดิมตัวแรกด้วยน้องคนนี้เลยน้องมะตูมทางร้านเนี่ยจะห่อปล่อยก่อนแล้วค่อยแรปไปแ,แรปสองทีเพื่อการอากาศเข้าเพราะถ้าอากาศเข้าเนี่ยเค้กแห้งแน่นอนค่ะ เขาบอกว่าดั้งเดิมล้านนี้เนี่ยขายมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้วสุดเค้กมะตูมก็มีมาตั้งแต่รุ่นแม่แต่ว่าตอนหลังรุ่นลูกเนี่ยเขาได้ไปเรียนกระดองเบอร์อะไรเงี้ยก็มีการออกตัวใหม่ๆมามากมายแต่มะตูมเนี่ยเป็นตัวดั้งเดิมแต่บุเบีมผู้ชื่นชอบเค้กมะตูมก็เลยจัดเลยค่ะเนือ้อค่ะเันเค้กที่เนื้อแน่นแต่หอมมะตูมมากมากแบบมากคือมะตูมเป็นชิ้นๆเข้าไนฉะนั้นเนี่ยตัวเค้กก็จะออกแนวขำกลางๆแล้วก็ จะมี็กเจอร์ของเนื้อเค้กกับ็กเจอร์ของตัวมะตูนที่เป็นชิ้นๆอยู่อ,อร่อยค่ะแล้วเนื้อเค้กเขาจะมีความเค็มนิดๆแต่ะทำให้มันแบบเออกำลังดีทุกอย่างดีอ,อร่อยหวานไหมหวานต้องมีมน้ำชาแต่ก็ไม่ได้หวานมากขนาดน,าดนาดักถ้าเป็นทั่วไปก็จะหวานปกติต่อไปค่ะกล้วยหอมอบน้ำผึ้งเค้กทุกตัวชิ้นละประมาณ40-50บาทนะทุกคนซื้อมาเยอะมากจริงๆเกิดบครบทุกตัวเลยพูดจริงตอนสั่งคือสั่งไม่หยุดอุ้ยเธอแค่เปิดเนี่ยกลิ่นกล้วยแบบอย่างนี้ โอ้ให้ดูกล้วยหอมมาก <laughs> เป็นเนื้อแห้งนิดหนึ่งตรงที่เป็นขอบแห้งแต่ตาบนก็โอเคใช้ได้เนื้อคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าตัวนี้จะไม่ไม่ฉ่ำเท่าแหละแต่แต่อาจจะต้องรอให้น้องคลายตัวหน่อยควรทิ้งไว้หน้าตู้เย็นนิดนึงอ่ะพอให้มันแบบสบายๆอ่ะน้องน่าจะรู้อากาศที่เบากว่าน,นี้นี่เหมือนพอมันยังเย็นอยู่มันก็จะมีความแบบ แน่นน้อยๆเหมือนกับเหมือนจะแห้งนิดนึงอ่ะแต่ทิ้งไว้น่าจะดีขึ้นค่ะแต่ว่ากล้วยก็คือรสด,ดีกล้วยก็มีความเปรี้ยวหวานมีความความคล้ายกล้วยต่างนิดนึงอ่ะคือเขาแต่เป็นเลเยอร์กล้วยอ่ะเป็นเป็นก้นเค,ค้กให้ว้แล้วก็เป็นเลเยอร์กล้วยแล้วก็ขึ้นบนสุดเป็นเลเยอร์กล้วยเหมือนกันเือเ่เหมือนเค,ค้กโบราณดี <c oughs> ของพี่ต่อค่ะตาล่ะมาเพราะว่าเค้กกล้วยหอมอ่ะ อร่อยด้วยความที่เขาเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็ขายแบบเขาแลใส่ถุงให้พบิ B ๊มเลยอะไรเงี้ยตัวเนื้อเค้กมันก็จะยังแข็งอยู่นิดนึงแล้วว่ามันต้องทิ้งไว้ในเขาเรียกะไรทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนิดนึงสักพักให้มันแบบมันน่าจะอร่อยกว่านี้ต,ตัวกล้วยหอมมาปอตีเคก้กกล้วยหอมมันจะเป็นแบบเขาจะเหมือนบี้กล้วยหอมใช่ไหมบิ B ๊มแต่ว่าอันนี้มันเป็นกล้วยหอมมันเป็นแบบมาทาั้งชิ้นน่ะเหมือนเขาฝานกล้วยแล้วก็แบบวางลงไปแล้วก็ทาให้มันเป็นเค้กขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วว่ามันก็ตัวกล้วยมันก็เต็มปาก็ดีแล้วก หวานอมเปรี้ยวนิดเนื้อกําลังแบบเป็นสุกกาลังดีอ่ะเออก็เลยแบบอร่อยค่ะต่อมาเค้กลําไยแต่ไซมันแบบนานาจิตตังจริงเขาบอกใช้ลําไยจากสวนเจ้าเมเคอกีคากกันหมดเลยเป็นแนวแบบทักนางกลางอ่ะก้าลยก็เปลี่ยนแค่ผลไม้ข้างในอย่างยงนี้ก็ไม่เคยกินอร่อยปะเนื้อลำไยแบบเปนเม็สดเป็นชิ้นชิ้นเลยดึงๆแล้วพวกเค้กเขาเนี่ยมีความเค็มจริงเค็มนิดนึงแล้วแบบมันก็เลยตัดกับพวกผลไม้ได้ดีมาก แต่อาจจะเป็นสไตล์เค้กคนแก่นะฉันไม่รู้ไอ้รุ่นชอบหรือเปล่าแต่บิ๊มชอบพิมรู้สึกว่ามันหากินยากมันไม่ใช่เค้กที่มีครีมมันเหมือนเป็นเค้กเค้กโบราณที่เน้นผลไม้อะไรข้างในอ่ะคุณแม่น่าจะชอบนะคุณแม่เป็นแบบใช่เป็นร้านที่คิดว่าคุณแม่ชอบและพี่หวั่นก็ได้ชอบใสยแก่แต่ว่าฉันก็ชอบนะคนนี้เป็นน้ำพึ่งน้ำยาญฉะนั้นเนี่ยก็จะนอกจากมีกลิ่นน้ำยาญแล้วก็จะมีกลิ่นน้ำพึ่งมัหอมใช่ไหมด้วยแบบฉันว่าฟุ้งโซนสุดท้ายพอเคี้ยวแล้วกลือแล้วค่อยมีกลิ่นน้ำึ่่่่่่งงปุ๊บบบๆๆีีีจมูกกหหนนอออออยะะแตววารรรดิขค บันดีเลซินเค้กและเขาขายฉันด้วยคำว่าบรันดีทำเองค่ะใช่ไหมเออบันดีทำเองเลยอ่ะคะต้องดีเลยเปล่าคะแพรคำว่าทำเองผลไม้จากสวนดราเองแพรมากเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ปะคะมันดูเป็นงานคราฟท์ที่ราคาดีอย่างอะราคาสี่สิบห้าสิบบาทละคะอ๊ซื้อเลยค่ะโ oh, <Les> อ้เลซินเขาแบบเกิด,ดมาไม่เคยเห็นเค้กเรซินที่เลซินมันแบบกองรวมตัวกันเยอะขนาดน,นี้เป็นชั้นแบบเรซินอะรูกปะรูดิด ครึ่งเลือดเวเลซินอ่ะโหดมากไม่ไแน่ใจว่าเขาเอาตัวลูกเกดไปดองกับบัลดี้หรือเปล่าอะในลูกเกดมันจะมีกลิ่นนิดหนึ่งอ๋อกลิ่นบัลดี้อ่นอ,อนๆอือขึ้นอยจุดไฮเหมือนกลิ่นน้ำผึ้งเลยเกลืนไปเสร็จแล้วกลิ่นแบบขึ้นอ่อ,อนๆขึ้นมาแต่ใดคือลูกเกดเยอะมากแล้วลูกเกดมันจะเป็นรสหวานแหละแต่ใครที่ชอบลูกเกดเธาต้องโดนชินีหรือเปล่าลูกเกดเยอะแบบ เออร e r y ูเกต์อะค่ะกัดแล้วแบบลูเกตเต็มปากเต็มคำมากแต่ใดๆคือตรงสีน้ำตาลเนาะอาจจะเป็นตรงผิวหนังเนี้ยก็จะมีกลิ่นไข่หน่อยก็ต้องระวังแต่ว่าใดๆคือถ้ากินกับลูเกต์อะไม่ได้กินอะไรน่าจะกกินรูเกตหรอกลูเกดกลิ่นโหดว่าคือแบบรูเกดจริงๆอิงอะบราวนี่เฉยเฉยตัวโด่งดังของเขาบราวนี่เฉยๆฉยคืออะไรรสชาติมันเฉยๆอะคะไม่ใช่จริงจริงบราวนี่เฉยๆกับบราวนี่ใส่เครื่องฉันก็อ๋อโอเคบราวนี่เฉยๆคือบราวนี่ที่ไม่ใสเครื่องเพราะฉันชอบคือคนมม มันก็เฉยๆเลยคือกูไม่ใส่อะไรอะ่ะก็จะเป็นแบบนี่เฉยๆถูกต้องเข้าใจพี่ได้แต่ก็แน่นอนว่าเนื้อเค้กเขาไม่ได้ฉ่ำประเด็นว่าหนึบหนับนะว่าก็เป็นเนื้อเค้กปกติอะค่ะแต่ที่แค่มันไม่แห้งโออเน้องามงานนีน้นนนอยู่อันนี้แอบเฉยๆรู้สึกว่ายังไม่ชอบกลิ่นช็อกโกแลตของเขาอ่ะมันอาร์ติฟิเชียลหน่อยๆก็เลยยังไม่ค่อยถูกใจะค่ะยังชอบตัวพวกมะตูมลำไยกล้วยหอมมากกว่ารู้สึกสามตัวนั้นกลิ่นมันแบบเวอร์นิทธรรมชาติอะค่ะชอบมากสนับสนุนสามตัวนั้นค่ะที่เหลือเราก็เป็นแค่แบบ ทุกคกิวกับมาบ้านอร่อยไหมยังไม่รู้เพาไม่แกะให้ทุกคนกินหรอกจะกลับกินที่บ้านแล้วถ้าอร่อยเดี๋ยวลงในไอจีให้แ,<อ>แต่ว่าอะไรคะก็อย่าลืมกด follow ig หนูนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเรายังมีอีกหลายร้านค่ะทุกคนคะไปคะ่ะไปโลโก้ร้านต่อต่อไปกันคะ่ะเอค่ะและโลโก้ร้านถัดไปคะ่ะเป็นร้านที่อยากกินมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีโอกาสมารอบนี้ก็เลยขอแวะหน่อยนั่นก็คือต้าหวยเสวยได้เองคะ่ะที่อยากมาเพราะว่ารูปใน google เนี่ยมันจะเป็นรูป กบุหรอยงาดําที่มันแป้งมันบางแล้วไส้ข้างในงาม,มันดูแน่นมากๆก็เลยแบบอยากลองมากินและร้านปิดสองครึ่งตอนนี้สองทุ่มแล้วค่ะแต่โทรมาคุยกันไว้ก่อนว่ายังเหลือไหมคะคุณรู้ว่าเวลายังเหลืออมี้มากิน <c oughs> ค่ะ อันดับแรกกลิ่นน้ำขิงคือแบบอย่างนี้หอมมากอืมชอบขิงแบบเนี้ยแบบเผ็ดจริงๆอ่ะอขอก,กินปลาตองโกะนะคะปลาตองโกะมีความเป็นเม็ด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 ปลาตองโกะคือปลาตองโกะพอเม็ดเม็ดแล้วมันก็เคี้ยวง่ายอ่ะไม่ต้องแบบคือบางเจ้ามันจะกินแล้วมันจะแข็งแบบอยย่างงเี้อันนี้พอเป็นแบบเล็กๆมันก็ก็กินง่ายอ่ะมันต้องห่วย อร่วยหอมเนื้อแน่นเนื้อแน่นจริงๆนะเนื้อมีความแบบแน่นเลยอะตกใจต่อมาบัวลอยที่เล็งมาค่ะอยากให้เห็นสิ่งนะี้มาเพื่อสิ่งนี้อืมงาพีกมากเพราะแรแกจับเนื้อต้องเนื้อตัวตัวบัวลอยให้ป่ามีความแน่นๆเราก็แบบทำไมมันแน่นวะเขาแช่เย็นหรือเปล่าอะไรเงี<ป>้ยแน่นเนื้องางานแน่นแบบ ขึ้นงาเจ้าอื่บางทีมันผสมน้ํามันข้างในเนาะมันจะมีความแบบเหมือนมันหมูนิดนึงอ่ะมันก็จะเหลวๆหน่อยแล้วละลายไปแต่นี้ยเหมือนเนื้องาเขาก็ไม่ได้แบบก็ละเอียดนะแต่มันตัดตัวกันเป็นก้อนแบบแ,บบแน่นๆอ่ะนี่เหมือนมีความแบบ็กเจอร์แบบมันแน่นจนแบบคล้ายๆถั่วนิดนึงอ่ะแต่ได้คือแน่นจริงแป้งบางอย่างในรูปคุกกี้จริงๆแล้วก็ง่ายเยอะแบบในรูปคุกกี้จริงๆ ต้มงาคือหอมเลยแล้วเป็นงาสองเทกเจอร์อ่ะเป็นแบบเทกเจอร์ละเอียดกับเทกเจอร์เม็ดผสมกันทําให้พอเคี้ยวเจอเทกเจอร์เม็ดมันก็จะแบบมันก็กรุบกรุบตีอร่อยหอมใช่แล้วตัวต้มหวยเขาก็แน่นนะที่บอกเมื๋ยกี้คือต้มหวยแน่นแล้วก็หอมถั่วค่ะแดๆคือชอบปลาต้มก๋แหละที่บ่นคือมันต้องกินพวกปลาต้องก๋หรอกมันมันต้องมีแบบกลิ่นแป้งนิดหนึ่งแป้งทอดหนึ่งจะอร่อยต้องเข้ากันอ่ะถูกต้องจานนี้คือถูกต้องทุกอย่างอร่อยดีค่ะนักกินก็ดีน้่งใส่แปะกงวยได้ด้วย แตกลกัวก็นุ่มๆแล้วก็หอมดีอ,ะอ่ะอเราเจอแปะกัวก็จะมีมิติกินปุ๊บขึ้นมาถ้าใครขายต้องห่วยและชอบกินตัวตัวง,งาแล้วว่าลองที่นี่ก็ดีมันไม่ค่อยเจอรสชาติแบบนี้ที่ไหนในกรุงเทพอ่ะแล้ว,ว่าอร่อยดีเพราเปิด2เวลาเช้ากับเย็นค่ะชเช้าเปิด7โมงถึง9โมงอันนั้นอ่ะปัดทิ้งไปเพราะว่าไม่ตื่นใช่ละ, <c oughs> ละเย็นเปิด5โมงครึ่งถึง2ทุ่มครึ่งคุณลุงบอกว่าถ้ายังแบบไม่ถึง2ทุ่มครึ่งก็มาได้เลยเพราะเปิดแน่นอนจ้ะเป็นหนึ่งในร้าน local ที่อยากแนะนําค่ะอันนี้ค่ะกคออทิดชยงห่นากบไ ก็ฝา like, กกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะมีทั้งหมด4คลิปด้วยกันค่ะแล้วก็นอกจากคลิปพวกนี้พิมเคยทำคลิปเชียงใหม่ไว้แล้วเนาะที่สามารถเซิชคำว่าทริปกินแหลเชียงใหม่ได้ก็จะมีสองช่องมีช่องโคดค์โคกับช่องพิมกินแหลค่ะซึ่ง2ช่องเนี้ยเนื้อหาไม่เหมือนกันทุกคนดูได้ทั้ง2ช่องเลยค่ะยังไงก็ฝากด้วยถ้าเกิดใครมีร้านอะไรอื่นๆ่ีมากมายที่แบบอยากแนะนำที่เชียงใหม่สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวไปตามานะคะแต่วันนี้อยากกลับบ้านนอนแล้วทะไม่ไหวง่วงมากแต่ว่าร้านรอบนี้ก็อรอรื ว้ามอ๋อคือซื้อลูกชิ้นเอ้ยซื้อไส้กรอกแม่อุดมกับเออใช่ซื้อเค้กร้านต้องตากับแล้วก็ซื้อไตรโทเมโต้ร <Dry tomato. S 1> ้านอดิเรกกับเอ้ยอร่อยมากไตรโทเมโต้ร้อบาททุกคนกับปุ๊กันไม่หลายสิ่งอะประมาณนี้ไปก่อนคร่าวๆแต่อดิเรกก็คืออร่อยมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้มากินค่ะแต่ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปหน่อยนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ,อ,นนะ,คะอยู่หน้ารา้านลูกชิ้นเห็ดหอนหน้าวอร์มอัพเนาะที่ ทุกคนทั้งหลายทั้งแลบอกว่าต้องมากินเคยกินรูปเชนหอมร้านอื่นแต่ยังไม่เคยกินร้านนี้ขอมาลองหน่อยว่ามันเหมือนกันไหมรูปมันเล็กๆมันเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ใจนะลองคุณคุณเหมือนเคยกินเมื่อสมัยก่อนแต่จำไม่ได้แล้วอ่ะถ้นมาช่วงโปรโมชั่นพอดีเลยทุกคน2องรูปถึง3ทุ่มค่ะมันจะเป็นโปรโมชั่น40่บาทจาก50บาท ให้เยอะมากดูดิเกี๊ยวก่อนเลยอันดับที่หนึ่ง้ำจิ้มมี2แบบนะคะนีเผ็ดกับหวาน mm hmm. ก็บอกว่าเผ็ดก็คือหวานแหละเป็ mm hmm. นแบบน้นเติมพริกเข้าไปก็จะเป็นแบบเผ็ดโอเกี๊ยวก็เป็นแบบหนาๆอืมให้เยอะหนามาก mm hmm. ก็เป็นแบบหนาๆมันๆแต่ส่วนตัวชอบบานน้องเล็กมากเลยนี่หวานน้องจิว๋วช mm ั hmm. ้นชอบเทคเจอร์นี้ mm hmm. เผ็ดมันจะมีความเป็นแบบดึงๆแล้วกริดๆอะ่ะ พูดยังไงมันไม่ได้แบบเยียดเยียแบบรู้ชินทั่วไปหรอกมั้ยมันจะมีความแบบไม่เยียดเอียดอ่ะไม่รู้พูดยังไงมันมันแบบดึงดึงน่ะแล้ว,วก็เค็มๆนิดหน่อยแค่นั้นแหละประเด็นคือฉันชอบเท texture t e เจอร์แบบนี้จริงๆน้ำจิ้มเป่าหนักมากคือข้างในอะมันมีความมีน้ําอยู่นิดนึ่งนะถ้าเกิดกินร้อนๆนั่นคือนิ่มพองเนี่ยพองไปนิดนึงน้ำมันแบบแตกสเปรชออกมามน้ำจิ้มเป็นแบบมะขามเปียกหวานๆหน่อยหอมๆแล,แล้วก็เค็มๆ,ๆ รสชาติที่เห็นก็คือแค่เค็มๆนิดนึงแล้วก็หอมพิษไทยมากๆากมากมากแค่นั้นแหละเป็นง่ายมันราชอบเก้มอ่อนก็เลยคิดว่าเหมาะกับคนที่เลิกดึกๆแล้วก็มากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะแบบโอ้เข้ากันดีค่ะอย่างเงี้ยไป็นหนึ่งกับแก้มอย่างหนึ่งแต่เดีคือมาให้เยอะจริงสี่สิบบาทเยอะมากอุ้ยลืมลืมลืมอีกอย่างที่ต้องตามคืีอินแฮงจิเบอรนะทุกคนมันมีเวลาคอร์สเนี้ยคอร์สข้าวที่เราไปกินมาจะมีเวลาถึงแค่เดือนห้าเนาะจะหมดละฉะนั้นทุกคนรีบจับนี่จองทุกคนชักช้้าไไม่ไดนดนนิึง ทึ่เราชอบมากแล้วคนที่เคยไปกินร้านนี้เนี่ยคอร์ดอื่นมาเ็าบอกว่าคอร์ข้าวคือพีคมากจริงๆก็อยากให้ทุกคนที่ชอบเรื่องวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยไปลองเพราะเราว่าสายวัตถุดิบต้องรักอะเรายังรักเลยเราแบบเยอะหน่อยต้องเลยพี่ต่อพี่ต่อยังแบบเยอะเลยตอนนั้นค่ะไปกินตามกันได้จ้า